นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะณโอกาสบัดนี้ เราจะแสดงพระสัทธรรมเทศนา เรื่ององค์ของการตรัสรู้เป็นคาถา เพื่อเป็นเครื่องโสดสงองค์ศรัทธาบารมี ที่เราท่านนิสราธานบดีทั้งหลาย ได้พร้อมใจกันมาบำเพ็ญกุศลบุญญาราศี ขอเหล่าพุทธบริษัททั้งหลาย พยายามที่จะรักษาความดีกันมาโดยตลอด โดยเฉพาะการประกอบซึ่งความเพียร ก็ดีความอดทนอดกลั้นต่อสิ่งที่เป็นอุปสรรค ในการปฏิบัติทางจิตใจของเธอก็ดี ในโพชฌงค์ทั้ง7ประการคือองค์แห่งการตรัสรู้ ท่านขึ้นต้นว่าสติ ธรรมวิจเย แล้วก็วิริยะ ปิติ ปัสสัทธิ สมาธิ แล้วก็อุเบกขา ในเส้นทางเดินทั้ง7ข้อและ7ประการที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสเอาไว้ก็คือหนทางของการตรัสรู้ เมื่ออยู่ๆเราจะมีสติไปนึกถึงภัยวัฏสงสารโดยที่เราไม่สะดุ้งสะท้านหรือหวาดกลัวมันคงเป็นไปไม่ได้ ทีนี้เพราะว่าเราทั้งหลายเป็นผู้ที่เริ่มเห็นความกระจ่าง มีครูผู้รู้อย่างพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ได้แจกแจงแล้วก็บอกในภัยสิ่งที่วนเวียนอยู่ในชีวิตของเราแม้กระทั่ง นำวิชาความรู้เพื่อเราสามารถพิสูจน์ความกระจ่างแจ่มแจ้งของการเวียนว่ายตายเกิดของเรามานานขนาดไหน เรียกว่าย้อนไปในอดีตชาติก็ได้ในบุพเพนิวาสานุสติญาณก็ได้ รู้จุตูปปาติญาณก็ได้แล้วก็ย้อนไปในสิ่งที่เราเคยเกิดเคยตายเคยไปเป็นอะไรเคยมีสุขมีทุกข์แล้วก็ปะปนกับชีวิตที่วุ่นวายแล้วก็สูญสิ้นไปไม่มีอะไรเหลือเป็นความว่างเปล่า ไม่ว่าจะอยู่ณดินแดนใด ในมนุษยโลกเราก็ว่างเปล่า ในเทวโลกเราก็พบแต่ความว่างเปล่าบรมโลกเราก็พบแต่ความว่างเปล่าเพราะเราไม่ได้อะไรกลับมา เราไม่มีอะไรติดเข้ามาในใจเราอีก นอกจากความหลงไปว่าที่นั่นสุขที่นี่ดีและสุดท้ายบางครั้งบางคราวเราก็ลงนรกตกอเวจีบ้างไปขุมนั้นขุมนี้ไปต่างๆนานาอีกหลายหลายขุมในแดนนรก ไหนจะพบเพศของความเป็นเปรต และก็อสุรกายยังต้องมาเป็นสัตว์เดรัจฉานมากมายจนนับไม่ถ้วน ดินแดนแห่งการเวียนว่าย ประสบกับความน่ากลัวแต่ละอย่างละอย่างเนี่ยมันต้องมีความสะทกสะท้านในใจของเราแน่ ในเมื่อวิชาความรู้ที่องค์เสด็จพระบรมครูอันมีพระเดชพระคุณครูบาอาจารย์อย่างหลวงพ่อ ท่านเมตตาให้เราเนี่ยพิสูจน์ได้ด้วยตัวของเราเอง ไม่ได้มาชี้เห็นให้เรางมงายเชื่อโดยปราศจากสิ่งที่เราพิสูจน์ได้ด้วยตัวของเรา ในเมื่อเราเอาความเพียรคือวิริยะอุตสาหะ ฝึกฝนจิตใจของเราจนมองเห็นสิ่งที่เป็น ความจริงที่เกิดกับเรามายาวนาน สติมันก็เลยนึกว่า ธรรมทั้งหลายที่เป็นคำสั่งสอนขององค์เสด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าคือมรรคปฏิปทา ข้ออันเป็นการปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์เราจึงต้องนึกขึ้นมาตลอด ว่าการให้ทานของเราก็แต่ละครั้งแต่ละคราวก็ดีเราให้เพื่อการละความโลภของเรา เราไม่อยากกลายเป็นคนมักมาก การที่เรามีจิตใจที่จะคิดทำตามคำสั่งสอนขององค์เสด็จพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าก็คือการฝึกใจของเรา ฝึกให้ใจเราละสิ่งนี้ค่อยๆละไป ละให้กับคนที่เรารักก่อนเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราไม่หนักใจ พอละให้กับคนที่เรารักได้ดีแล้วให้กับคนที่มีคุณกับเราได้ดีแล้วเราก็เริ่มละให้กับคนอื่นที่น่าสงสารเขาไม่มีคุณกับเราหรอก เขาไม่ได้เป็นคนที่เรารักหรอกแต่เป็นคนน่าสงสาร เราก็ให้เขาไป หนักๆเข้าเราก็ให้กับบุคคลที่ไม่ได้เป็นใครคือไม่ได้เป็นทั้งที่รักไม่ได้เป็นทั้งคนที่น่าสงสารแต่เราเห็นประโยชน์ เห็นประโยชน์ที่น่าจะตกต้องกับคนทุกคนเพราะว่าเขาก็ทุกข์แบบเรา เขาก็มีความต้องการความสุขแบบเรา นั้นสาธารณทานและสิ่งที่เราได้ทำให้เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะทั้งหลายมันก็เลยเกิดขึ้นในใจจนกลายเป็นนิสัย ก็เรียกว่าทำจนเป็นนิสัยคิดอย่างนี้จนเป็นเรื่องปกติแล้วก็ใจจะทำอะไรลงไปก็มองแต่ประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับคนจะเกิดขึ้นกับสัตว์จะเกิดขึ้นกับทุกๆคนที่มีภัยอันตรายหรือว่ามีความทุกข์แบบเรา ไอการช่วยเหลือเขาอย่างนี้มันเป็นการละความโลภในใจของเรา ได้ดีไหมล่ะ เราทำอย่างนี้จนเป็นนิสัย คือนิสัยมีใจคิดให้โดยไม่หวังอะไรเป็นผลตอบแทนกลับมา เป็นการละความโลภในใจเราไหม ละ เมื่อละความโลภออกไปตัณหามันก็น้อยลงไหมล่ะมันก็น้อยลงไอ้ความที่เราจะอยากได้ของคนอื่นมันก็ไม่เกิดผุดขึ้นมาในใจของเราเลยเพราะว่า มันมีความรักมันมีความสงสาร เราทำมาจนชินเสร็จแล้ว ความอยากได้ของใครสักนิดก็ไม่อยาก มีแต่ว่าขออนุญาตเถอะนะถ้าเราจะ นำของเขามาเพื่อประโยชน์อะไรเราขออนุญาตนะเธอยินดีไหมขออนุญาตนะเธอเมตตาสงเคราะห์ได้ไหมอันนั้นก็แล้วแต่ ความที่ใจของเรามันเป็นอย่างนี้มันหมายเอาว่าเราไม่มีใจอยากได้เราไม่คิดอยากได้ของใคร สิ่งที่มันจะแสดงให้เราเห็นว่าจิตของเรามันพ้นแล้วจากตัณหาคือความอยากได้ของคนอื่นมาเป็นของเรา ก็เพราะเราทำอย่างโดยมีจิตเป็นผู้ที่มีมารยาท มีความเคารพต่อผู้ที่เป็นเจ้าเข้าเจ้าของเสมอ นั้นทานนามัยหรือบุญที่สำเร็จจากการที่เราให้ทานมันเป็นเส้นทางที่องค์เสด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงตรัสไว้เป็นมรรคาที่ทำให้เราทำไมขึ้นฝั่งได้ พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดได้ เพราะการที่เราเวียนว่ายตายเกิดมายาวนานเราไม่เคยมีใจที่จะ ให้ใครโดยไม่ได้หวังผลตอบแทน เราไม่เคยที่จะให้ไปโดยหมดสิ้นแล้วซึ่งตัณหาแม้แต่ชาติเดียว ใจเราไม่ได้ฝึกฝนในการให้ทานจนจิตของเรามันพ้นจากความโลภไปแล้ว แม้กระทั่งความโกรธ ที่เรามีความเกลียดความโกรธความพยาบาทอาฆาตทั้งคนและสัตว์ฝังใจเราเจ็บเอาไว้ในจิตแล้วก็คิดขึ้น คิดเครียดแค้นเพ่งโทษหวังจะทำลายความสุขของเขาตลอดเวลา แบบนี้มันก็ทำให้เราต้องเวียนว่ายอยู่ในวัฏฏะต่อไปไหมมันก็ต่อไป ก็เพราะว่าการดำรงไว้ซึ่งการฝึกให้จิตของเราน่ะมีเมตตา มีกรุณาในศีลสิกขาโดยเฉพาะศีลห้าและกรรมบถ10เราฝึกใจของเรามาน้อย เมื่อฝึกมาน้อยการให้อภัยทานเราก็ไม่มี การที่คิดจะไม่เกลียดไม่โกรธเขาถึงอารมณ์เราจะระงับไม่ได้ แต่มันไม่ได้หมายความว่าเรามีเจตนาจะเกลียดจะโกรธเขาแต่เพียงแต่อารมณ์เนี่ยมันไม่สามารถที่จะเย็นลงไป เมื่อมันเกิดปั๊บความคุ้นเคยที่จิตมีสภาพจำมันก็ต้องเกิดอาการอย่างที่มันเคยเกิด แต่สติสัมปชัญญะของเราที่เราไม่ได้คิดจะเกลียดโกรธใครเลยเพราะว่าอะไรเพราะเราฝึกมาในศีล ฝึกมาด้วยการให้อภัยทานคนและสัตว์ฝึกที่เราจะไม่เข็นฆ่าเขาไม่เบียดเบียนเขาไม่อยากได้ของเขาไม่คิดประทุษร้ายเขาทางกายทางวาจาแล้วก็ทางใจเราทำอย่างนี้เป็นปกติทุกวันทุกคืนจนจิตมันทำไมมันชิน มันชินต่อการที่เราไม่เกลียดไม่โกรธไม่คิดประทุษร้ายคนอื่น พอใครก็จะมาทำร้ายเราบ้างเราไอ้ความคุ้นเคยที่มันชินต่อศีลมันก็ทำให้สิ่งเหล่านี้มันมีสติขึ้นมาไหม มีสติธรรมวิจัยเยคือการใคร่ครวญในความดีในสิ่งที่เราควรจะละควรจะไม่กระทำความชั่วไม่ทำลายศีลมันก็ผุดขึ้นมาในใจว่าเราไม่ทำ เราไม่โต้ตอบเราไม่ประทุษร้ายเขาตอบเราไม่โกรธตอบเราไม่เกลียดตอบปล่อยให้เธอโกรธเธอเกลียดเป็นคนฝ่ายเดียวก็แล้วกัน สิ่งใดจะเกิดกับเราในสิ่งที่ห้ามไม่ได้เราก็ถือว่าเป็นกรรมของเราเรายอมรับเราให้อภัยนะถือว่าสิ่งนี้เราทำเรามา เมื่อใจของเธอเป็นอย่างนี้ได้ ก็หมายความว่าเธอเป็นผู้ดำรงอยู่ในการฝึกจิตที่ทำให้เธอน่ะ มีข้อปฏิบัติในศีลสิกขา ที่องค์เสด็จพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสให้เธอเนี่ยละไปทีละข้อ2ข้อ3ข้อ5ข้อถึงกรรมบท10จนจิตของเธอมันทรงอยู่กับความดีอย่างนี้คุ้นคิดเป็นอารมณ์ตั้งแต่ตื่นยันหลับ การระงับความโกรธของเธอก็เป็นผลไหม มันก็เกิดเป็นผลขึ้นมาเมื่อความโกรธของเธอระงับการเวียนว่ายตายเกิดของเธอมันก็ต้องมีอาการที่จะ เห็นฝั่งแล้วล่ะ ว่าการที่เราจะไม่ต้องไปเกิดอีกมีกับเราแน่แล้วเพราะเราไม่ผูกโกรธใคร เราไม่คิดพยาบาทอาฆาตใครเราไม่เอาใจของเราไปผูกใจเจ็บกับใครเพื่อจะทำให้เราต้องไปเกิดไปแก้แค้นหรือไปประทุษร้ายเขาต่อยังไงมันไม่เหลือซากในใจเราแล้ว คือเราล้างมันหมด ไม่ว่าในอดีตก็ถือว่าเราไม่ผูกโกรธกับใครแล้วนะ เราไม่ยินดีที่จะประทุษร้ายใครต่อใคร ในปัจจุบันชาติตอนนี้เราไม่เอาแล้ว เราเนี่ยซื่อสัตย์ ก็เรียกว่าซื่อสัตย์ต่อใจของเราเองของเราจะไม่ทำอีกแล้วเราจะไม่ทำอย่างนี้เราจะไม่พูดแบบนี้เราจะไม่คิดอย่างนี้เป็นการละเมิดในสิกขาบทที่เรารักษา เราทำจนใจของเราไม่เกินการภาวนาอยู่ในศีล ภาวนาอยู่ในทานของเราในทุกวี่ทุกวันสองประการเนี่ยจนเป็นอารมณ์ ก็เรียกว่าอารมณ์ทรงไว้ ซึ่งทานและศีลมาเป็นปกติ การภาวนาก็จิตของเราก็เลยทำให้ศีลสิกขาบทที่เราตั้งใจ ละมันเกิดปัญญา พอมันเกิดปัญญาขึ้นมาคิดมันก็จะระงับอะไร ระงับความคิดที่เราไม่ได้ไปทำเขาด้วยเจตนาได้ เวลามันพลั้งเผลอหรือว่ากระทำโดยไม่มีเจตนาทั้งคนและสัตว์ต้องเดือดร้อนเพราะเราปัญญามันก็ช่วยขับความรู้ความจริงในสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงให้เราเห็นว่าทุกคนเกิดมามีกรรมเป็นของของตน ทุกอย่างมีชีวิตเต็มไปด้วยความไม่แน่มันเกิดได้ทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ว่าใครต่อใครก็ต้องเป็นไปตามนี้แหละคือกรรมเป็นเครื่องกำหนด เราไม่อาจจะไปบังคับฝืนไม่ให้คนนั้นหรือสัตว์ตัวนี้ จะไม่มีโทษมีภัยเพราะผลแห่งการที่เราไม่มีเจตนาไปทำเขาไม่ได้ มันเกิดได้แล้วมันก็เกิดได้จนกว่าเราจะตายซะด้วย ในความเพียรในการประกอบภาวนาในการประกอบจิตใจของเราไม่หยุดการเจริญภาวนาหรือฟังธรรมก็ได้ใคร่ครวญในธรรมก็ได้พิจารณาในธรรมก็ได้หรือภาวนาสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ปรารภคุณของพระพุทธพระธรรมพระอริยสงฆ์ทั้งหลายก็ได้อย่างนี้เป็นต้น ในใจของเราก็ยังหวน มีสติ นึกถึงธรรมวิจเยคือธรรมที่เป็นเครื่องควรปฏิบัติใคร่ครวญ คือการภาวนาเพราะเรารู้ว่าการภาวนาเนี่ยจะทำให้เราเกิดสติ มั่นคงแล้วก็มีปัญญาที่จะแยกแยะเห็นสิ่งต่างๆที่กระทบเรา ว่ามันเป็นอะไร เราจะได้หยุดยั้งใจของเราไม่คิดหวั่นไหวฟุ้งซ่านไปกับสิ่งที่กระทบได้ง่ายๆในการเจริญภาวนาเราจึงรู้ว่ามันเป็นสิ่งที่เป็น เครื่องมือสำคัญต่อใจของเรา เราจึงมีอะไรมีวิริยะ พอเรามีความเพียรปฏิบัติของเราไปมันก็จะเกิดความเข้าใจ ยามที่มันผุดปัญญาขึ้นมาเธอก็เกิดความปิติอิ่มใจขึ้นมาว่าโอ้มัน นี่เองมันเป็นผลจากการภาวนาของเรานี่เองมันทำให้เรานั้น คิดได้ทัน มีความรู้ขึ้นมาทัน และความรู้นั้นก็ช่วยให้เราไม่คิดอะไรต่ออีกแล้ว มันรู้ขึ้นมาแค่นี้มันก็เข้าใจแจ่มแจ้งเลยและมันก็หยุดอารมณ์ หยุดทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็เป็นการ แสดงถึงอารมณ์เราสงบมา มันเกิดความสงบภายใน ภายในสงบสงบจากนิวรณ์ทั้ง5ประการ สงบจากการที่คอยคิดถึงสิ่งต่างๆที่ต้องแก้ไขในใจของเราต่อมันสงบหมดแต่ในความสงบมันก็มีความสุขอยู่ในใจของมันด้วย สุขเป็นความสงบถูกไหมล่ะ มันเป็นปัสสัทธิคือเริ่มสงบภายในใจดี พอมันสงบในใจดีเราไม่ยอมถอดถอนอารมณ์เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเป็นของหายาก มันเป็นของเกิดกับเรายากนานๆมันจะมีสิ่งนี้มาเกิดขึ้นในใจของเราสักคราวหนึ่งเราก็ไม่อยากถอดถอนอารมณ์นี้ไปเราจึงตั้งใจไหมตั้งใจนึกถึงสิ่งที่เราคิดได้นึกถึงสิ่งที่เราเข้าใจมันได้คือนึกถึงผลของความเข้าใจที่เกิดปัญญาขึ้นมานั่นแหละ แล้วมันก็คิดอยู่อย่างเนี้ยทวนทบทวนจนเป็นอะไรเป็นสมาธิเพราะว่าจิตมันตั้งมั่นต่ออารมณ์ที่มันเกิดขึ้น ในขณะที่เราเข้าใจในเวลานั้น ทำอันนั้นนะมันผุดขึ้นมาโอ้มันดีจังว่ะทำให้ใจเราเบาอ๋อมันอย่างนี้นี่เองนี่ว่ะใจมันก็เลยนึกถึงธรรมเนี่ย ตั้งมั่น มันจึงเป็นสมาธิพอมันเป็นสมาธิปุ๊บเธอเจออะไรปุ๊บเธอก็เริ่มวางใจ ไม่ค่อยคิดอะไรกับเรื่องกระทบมองอะไรก็จะมองผ่านไม่ค่อยคิดอะไรมากเพราะว่าใจเราอิ่มกับสิ่งที่เรากำลัง มีจิตตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์ที่เป็น อารมณ์สงบ อันเกิดจากวิริยะหรือการใคร่ครวญในธรรมของเราอันมีสติด้วยการไม่อยากที่จะเผลอ ไปกับกระแสของโลก จนที่สุดมันก็มีอารมณ์เป็นเอกัคคตาเขาเรียกวางเฉยจิตใจวางเฉยเป็นอุเบกขา และเราก็รู้หลักว่าเราจะพ้นได้เนี่ย เราจะต้องให้สิ่งทุกอย่างที่เรามีอยู่เป็นการฝึกเพื่อละ อารมณ์ใจของเราที่มีโลภ อยู่ในใจเราอยู่ ให้ไปนะพยายามให้เอาไปเถอะเอาไปเถอะเอาไอ้หนูกินว่าเอามดมาเอามึงเอานี่ไปกินหน่อยนึงมึงนะ มึงอย่ามายุ่งกันนะต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างเดินกันนะเองเป็นสุขเป็นสุขของเองนะนิดนึงของเองเองแบกไปกินทั้งลังเลยไป อะไรอย่างเงี้ย คือเราก็ยังมีจิตเมตตาไหมล่ะเอาให้นี่เม็ดข้าวเม็ดเดียวเรายังไม่หวงเลยนะ ยังแบ่งให้มันกิน เนี่ย พอหมามันมาเลียแผลบเลียแผลบใกล้ๆเรากำลังกินไก่ย่างเอ้ามึงกินเนื้อกูกินกระดูก เพราะถ้ามึงกินกระดูกไส้มึงพังแน่ กระดูกมันคมมันบางถ้ามันกัดไปแตกแน่มันก็จะไปทิ่มแทงในไส้ของหมามัน มันก็จะปวดท้องทรมานเราก็สงสารมันสิมึงจะกินอย่างนี้ไม่อร่อยหรอกเดี๋ยวมึงอันตรายเดี๋ยวกูงัดแงะเอาเนื้อให้มึงเดี๋ยวกูแทะกระดูกต่อได้ อย่างนั้น ไอ้ความที่เรามีคิด ที่ละความโลภความอยากได้ของเราแล้วก็ให้คนอื่นเขา ในความไม่เสียดงเสียดาย แม้จะเป็นของเล็กน้อยเธอก็อย่ามองข้าม ว่านั่นคือการฝึกจิตของเธอนะ ในการคิดพิจารณา มันไม่ใช่สิ่งที่เป็นเรื่องยากที่เรานำเรื่องโพชฌงค์ทั้ง7ประการนำมาให้เธอเป็นเครื่องคิดให้โครนเนี่ย ยกเอามาเอาง่ายๆ เพื่อเราจะได้เอามารู้ว่าขั้นตอนของอารมณ์ที่มันต่อเนื่องกันเนี่ยมันไม่ได้เป็นสิ่งที่ เขาเรียกว่ามันต้องทำเป็นขั้นขั้น แต่มันเป็นเรื่องที่ต่อเนื่องสืบเนื่องกันเป็นสันตติคือมันไม่ขาดสาย มันจากนี่มันก็มานี่มาจากนี่จึงเกิดสิ่งนี้เกิดสิ่งนี้มันก็เกิดสิ่งนี้ตามมาเป็นธรรมดาแต่เพียงแต่เราทำให้มันถูกเถอะ มันถึงจะมีการตรัสรู้เรียกว่าเป็นผู้หยั่งรู้ขึ้นมาได้แต่ถ้าเราทำมันไม่ถูกวิธี หรือว่าทำแค่นี้แล้วก็จบแค่นั้นเราก็พอหรือใคร่ครวญและเลิกและมันไม่มีอะไรมันไม่เป็นการใคร่ครวญที่มันมีเหตุที่มาของการใคร่ครวญ อย่างเราใคร่ครวญมีสตินึกขึ้นมามันมีเหตุมาจากที่เรากลัว กลัววัฏฏะ กลัวการเกิด กลัวเจอเรื่องราวต่างๆที่มันจะต้องกลับมาเจอกับเราอีกกลัวการแก่กลัวการตายกลัวเรื่องอาการเจ็บป่วยไข้ไม่สบายกลัวการพลัดพรากกลัวการสูญเสีย แล้วก็มีความหนักอกหนักใจอีกมากมายที่มันบีบคั้นใจเราต้องเยอะแยะ น่ากลัวมาก ไอ้นี่แหละ สิ่งเนี้ยถ้าเราจะพูดกันอย่างที่เคยศึกษากันมาในวิปัสสนาญาณเก้าก็เป็นหนึ่งในวิปัสสนาญาณเก้าไหมล่ะก็เป็น หนทางการที่จะปฏิบัติให้ได้ ฝั่งหรือก้าวเท้าขึ้นฝั่งโดยไม่ต้องลงเรือแล้ว มันก็ต้องมีความที่อิดสะเอียนและเกิดความกลัวกับที่เธออยู่ก่อน ไม่งั้นเธอจะคิดหนีไปทำไม เธอไม่มีกำลังใจ ใช่ไหมล่ะกำลังใจไม่มีเธอจะคิดทำไปเพื่ออะไร ไม่มีกำลังใจหาวิธีปฏิบัติไม่มีกำลังใจที่จะฝึกตัวเองทนต่ออะไร ทนต่อความคุ้นเคยที่จิตมันเคยมานาน เคยไม่อดทน เคยไม่อดใจที่จะอยากได้ ไม่เคยอดใจที่จะคิดในสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบแล้วก็แสดงอาการเกลียดโกรธเธอไม่เคยไปอดกั้นอดทนข่มใจสิ่งเหล่านี้มาก่อนเลย ปล่อยปะให้มันเป็นไปตามอย่างนั้นไปเรื่อยๆมานานแสนนาน ธรรมของพระองค์บังเกิดขึ้นอยู่ทุกขณะจิตที่เธอสามารถที่จะคิดละได้ทุกอารมณ์ เราละอารมณ์นั้นเราก็เอาชนะได้อารมณ์ตอนนั้นถึงมันยังชนะไม่ขาดแต่ตอนนั้นเราก็ชนะ ตอนหน้าค่อยว่ากันใหม่ เราฝึกใจเราไปอย่างนี้มันหนีทางเราไม่พ้นหรอกว่าวันหนึ่งเราต้องพ้น อารมณ์ความแล้วก็ขอให้เธอทั้งหลายที่สดับรับรสพุทธพจน์พระธรรมเทศนา จงพากันได้ใคร่ครวญแล้วก็พิจารณาให้ถ่องแท้ ย้ายใจของเธอแปรเปลี่ยนไปเป็นความคิดอย่างอื่นที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ จงมีสติตั้งมั่นเป็นสัมมาทิฏฐิแล้วก็ตั้งใจคิดไปให้ถูกต้องตามคำนองธรรม ว่าสิ่งที่องค์เสด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสเป็นธรรมที่ตรงต่อความเป็นจริงอย่างยิ่ง ยิ่งคิดเราก็ยิ่งเห็นยิ่งพิจารณาเราก็ยิ่งเห็นว่าสิ่งที่เราได้เดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาทขององค์เสด็จพระบรมโลกนาถเป็นสิ่งที่วิเศษสุดแล้วสำหรับชีวิตของเราชาตินี้ และขอความเพียรก็ดีความอดทนอดกลั้นก็ดีความตั้งจิตมั่นของเธอก็ดีความปรารถนาของเธอที่เป็นอธิษฐานบารมีก็ดีความที่มีเมตตาปราณีเป็นกำลังความที่เธอมีจิตใจมีปัญญารู้จักวางใจเป็นอุเบกขาบ้างความที่เธอละซึ่งโลภโกรธและหลงได้ด้วยการให้ทานศีลและภาวนา ขอให้สิ่งเหล่านี้จงเป็นกำลังเป็นตบะคุ้มครองให้ใจของเธอไปพ้นถึงฝั่ง คือถึงพระนิพพานชาตินี้ได้ง่ายทุกท่านทุกคนเทอญ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้